น้ำคือหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญยิ่งต่อโลกมนุษย์ ดังกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ว่าน้ำคือชีวิต สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาดูแลแก้ปัญหาเรื่องน้ำ ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องวางแผน ตรวจสอบการดำเนินการด้านการส่งน้ำ การบำรุงรักษา การพัฒนาแหล่งน้ำ การป้องกัน และการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ แก้ปัญหาภัยแล้ง รวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ทุกปัญหาเรื่องน้ำ สอบถามเรา ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สี่ สอง สาม หนึ่ง หก เก้า
เรื่องน้ำเป็นปัญหาสำคัญในหลาย ๆ พื้นที่ แต่ชุมชนบ้านม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ชาวบ้านมีการบริหารจัดการและการแก้ไขอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี เขาทำกันอย่างไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ ด้วยความสามัคคี ความเสียสละ ทำให้กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย จังหวัดปัตตานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่นแห่งชาติ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ เขายังมีการร่วมมือกันอย่างดี และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การลุกขึ้นมาร่วมมือกันแก้ปัญหาพื้นที่ส่วนรวมด้วยตนเอง น้ำที่ส่งไปยังพื้นที่ของเกษตรกรในครั้งนี้ กลับกลายเป็นแหล่งน้ำสำคัญ และมีอาคารชลประทานเป็นเครื่องมือหลักในการบริหารจัดการน้ำ การทำเกษตรกรรม และการใช้น้ำอย่างยั่งยืน
เมื่อเขื่อนทดน้ำจังหวัดปัตตานีได้สร้างขึ้นนะครับ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ก็ได้ดำเนินการสร้างคลองคูไส้ไก่นะครับ ในการส่งน้ำเข้ามายังพื้นที่ของเกษตรกรนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งเกษตรกรบางรายก็ไม่รู้คุณประโยชน์ในการใช้น้ำนะครับ เลยได้จัดตั้งกลุ่มนะครับ บริหารการใช้น้ำชลประทานขึ้นนะครับ เพื่อให้เกษตรกรนะครับได้เข้าใจนะครับ เข้าถึงในเรื่องของน้ำคุณประโยชน์ของน้ำคุณค่าของน้ำนะครับ ที่จะนำมาใช้เกิดประโยชน์กับพืชนะครับ การเกษตรอย่างเต็มที่นะครับ อย่างใกล้เกิดผลผลิตสูงสุดนะครับ เมื่อมีน้ำและดินดีแล้ว แต่การบริหารการจัดการจัดการไม่ดีนะครับ เกษตรกรก็จะไม่ได้รับนะผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนนี้เองนะครับที่เราคิดว่าเรามีการวางแผนกลุ่ม มีการประชุมกลุ่ม มีการประสานงานกับชลประทานในการปล่อยน้ำให้ช่วงให้ตรงกับนะช่วงฤดูกาลของเกษตรกรทุกอาชีพนะครับ
ในส่วนของการ ทำผลผลิตก่อนที่เราจะมีโครงการชลประทานเราทำนาได้ปีละหนึ่งครั้ง ก็ผลผลิตก็ได้น้อยแต่หลังจากที่เรามีโครงการชลประทานเข้ามาเรามีกลุ่มผู้บริหารจัดการน้ำเราก็สามารถที่จะทำนาได้ปีละสองครั้งผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำชลประทานสามารถที่จะทำได้ตลอดทั้งปี แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้น
แต่ก่อนเรา ทำหน้าปีครั้งเดียวฝนฝ่าเลยก็ไม่ถูกต้องตามฤดูกาลพ่อนำชลประทานข้าวนี้เรากำหนดว่า มีการประชุมทำหน้าปีละสองครั้งทางหน้าปลางเล่น หน้าปีครับผลผลิตก็เพิ่มขึ้นครับ
กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย อยู่ในพื้นที่ชลประทานของฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย มีกลุ่มพื้นฐาน สิบสอง กลุ่ม สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย มีการใช้น้ำจากแหล่งน้ำประเภทคลองส่งน้ำ รับน้ำจากแหล่งน้ำต้นทุนคือ เขื่อนทดน้ำปัตตานี และมีระบบส่งน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี
สำหรับฝ่ายที่สี่ ได้ ส่งน้ำในในระบบฝั่งซ้ายเนี่ย แอล เอ็ม ซี จะดูแลของกลุ่ม การบริหารการใช้น้ำของม่วงเตี้ยทั้งสี่สายเนี่ยครับความยาวของ คลองส่งน้ำสาย แอล เอ็ม ซี ทั้งหมดมีความยาวอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตร มีอาคารชลประทานที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำ
ชุมชนของเรานะคะก็เป็นชุมชนสองวิถีนะคะ มีทั้งไทยพุทธและมุสลิมนะคะ แต่เราก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ บนพื้นฐานของความถูกต้องเคารพกันนะคะ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทำให้กลุ่มนะคะเกิดความสามัคคีนะคะ แล้วก็มีการบริหารการจัดการกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะคะ
พื้นฐานของที่บ้านเองนะครับทำการเกษตรอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เราหนูอยากเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ที่จะมาสืบสานการทำการเกษตร ไม่อยากให้ เด็กๆเหล่านี้นะคะ ทิ้งสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ แล้วก็อยากให้ เด็กๆเนี่ยรู้จัก ที่จะทำมาหากินด้วยตัวเอง ในสมัย ใหม่นะคะ แล้วก็ให้สอนให้เด็กๆเนี่ยมี ความรู้ในการใช้เทคโนโลยีนะคะในการทำการเกษตรต่างๆค่ะ เราจะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะในการจัดหาพื้นที่เพาะปลูกนะคะที่เพาะปลูกพืชนะคะให้เหมาะสมกับพื้นที่ต่างๆ Facebook ที่จะขายสินค้าทางการเกษตรเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้นค่ะ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ พอหลังจากที่เรามีน้ำชลประทานเข้ามาใช้ที่ทำให้ผลผลิตบ้านเราเพิ่มขึ้นทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้น จะมีทั้งข้าวมีทั้งสวนมีทั้งหลากหลายอาชีพแม้แต่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไรเพราะว่าพอเรามีน้ำมาแล้ว เราสามารถที่จะทำการเกษตรได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะชลประทานค่ะ
ถ้าสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของกลุ่ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ทางแฟนเพจกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานตำบลม่วงเตี้ยค่ะ
สี่คำสู่ความเป็นเลิศในสายอาชีพรับราชการ หนึ่ง H Honesty มีคุณธรรมซื่อสัตย์เสมอภาคโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ผมบอกเลยนะครับว่าข้อนี้เนี่ยตรงกับวัฒนธรรมกรมชลประทานนะครับ ทำงานมีมาตรฐาน สอง O Ownership รับผิดชอบร่วมกัน มีความรับผิดชอบทำงานเป็นทีมเดียวกัน มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ตรงกับค่านิยมกรมชลนะครับ คือ accountability teamwork and networking คือเราต้องทำงานเป็นทีม สาม P Prompt to change พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยอมรับความคิดเห็น บอกเลยนะครับว่าข้อนี้ตรงกับค่านิยมกรมชลคำว่า expertise expertise ศึกษาหาความรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง สี่ E Establish สร้างสรรค์ กล้าคิดกล้าทำกล้านำองค์กร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ข้อนี้เลยนะครับ ติดปากกันมากเลยนะครับ ก็คือค่านิยมกรมชล เก่งงานเก่งคิด รับรองเลยนะครับว่าถ้าเราทำตาม สี่ ข้อนี้ได้ เราจะกลายเป็น the best ซึ่งเป็น the best version ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพรับราชการเหมือนท่านปลัดกระทรวงเกษตร
พวกเราชาวชนประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำ กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน พวกเราชาวชนประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน พวกเราชาวชนประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทยเราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำ กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน Water for all, water for all. พวกเราชาวชนประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่ง พัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำ กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อติดตามข่าวสารสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด นะคะ